ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาสอนการคำนวณอายุการทำงานของพนักงาน โดยการใช้ฟังก์ชัน DATEIF นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คลิกที่ปีช่องแรกเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่สูตรเลยค่ะ เท่ากับ DATE ค่ะ แล้วก็ DIF วงเล็บเปิดค่ะ คลิกที่วันที่เริ่มงานนะคะ ช่องแรก หรือว่าจะพิมพ์ E4 ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็วันเดือนปีปัจจุบันช่องแรกนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ F4 ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ฟันหนู Y ค่ะ พิมพ์ Y แล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ Y นี่คือปีนะคะ วงเล็บปิด จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่าก็จะออกมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมาค่าทั้งหมดของทุกคนก็จะออกมาแล้วนะคะ การคำนวณอายุการทำงานปีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นช่องเดือนนะคะ การคำนวณอายุงานเดือนนะคะ เราก็คัดลอกสูตรของปีมาเลยค่ะ คัดลอกวางมาเลยค่ะ เราก็แค่เปลี่ยนจาก y นะคะ เป็น ym ค่ะ จาก y เป็น ym นะคะ ก็คือเดือน ym จากนั้นกด enter ค่ะ ค่ะ ค่าของเดือนก็จะออกมาแล้วนะคะ จากนั้นลากลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่าทั้งหมดของทุกคนก็จะออกมาแล้วนะคะ วันค่ะ วันเหมือนก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คัดลอกสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เปลี่ยนจาก ym เป็น md นะคะ md ก็คือวันนะคะ แทนค่าวัน จากนั้นกด enter ค่ะ ค่าก็จะออกมาแล้วก็ลากลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ค่าทั้งหมดก็จะออกมาแล้วนะคะ และนี่ก็คือการคำนวณอายุการทำงานโดยใช้ฟังก์ชัน DATEIF นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการคำนวณวันเกษียณอายุของพนักงานนะคะ กดช่องแรกเลยค่ะ ของวันที่เกษียณอายุค่ะ โดยการใส่สูตรนะคะ เราก็พิมพ์เท่ากับเลยค่ะ เท่ากับ DATE ค่ะ แล้วก็วงเล็บเปิด YEAR นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ D20 D20 ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด บวก 60 ค่ะ บวก IF แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ MONTH ค่ะ แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ D20 แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ เครื่องหมายมากกว่าค่ะ แล้วก็เท่ากับ 10 ลูกน้ำ 1 ค่ะ ลูกน้ำ 0 แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ลูกน้ำค่ะ 2 ลูกน้ำ 1 ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ 2 กับ 1 ค่ะ 2 กับ 1 คือเดือนกับวันนะคะ เราจะใช้เดือนขึ้นก่อนนะคะ ก็คือเดือน 2 วันที่ 1 ค่ะ กด Enter ค่าก็จะออกมาแล้วนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ โดยการคัดลอกวางสูตรเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยน D20 นะคะ เป็น D21 ค่ะ D20 เป็น D21 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเดือนกับวันนะคะ เปลี่ยนเป็นเดือน 5 ค่ะ แล้วก็วันที่ 21 ค่ะ 21 นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้วันเกษียณอายุแล้วนะคะ ของทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการคำนวณวันทำงานคงเหลือนะคะ เราก็ใส่สูตรลงไปเลยค่ะ พิมพ์เท่ากับค่ะ DATEDIF นะคะ DIF แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ dollar sign B ค่ะ dollar sign dollar sign เราจำเป็นต้องใส่นะคะทุกคน เพื่อเป็นการล็อกค่าไม่ให้คลาดเคลื่อนในช่วงวันเดือนปีเกิดนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ dollar sign 17 ค่ะ แล้วก็ลูกน้ำค่ะ 17 ตัวนี้คือวันเดือนปีที่ทำงานปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ E 20ลูกน้ำ ฟันหนู Y ฟันหนู and วงเล็บปิดก่อนค่ะ แล้วก็ and แล้วก็ฟันหนูนะคะ แล้วก็ y ค่ะ แล้วก็ฟันหนู แล้วก็ and ค่ะ แล้วก็ date dif นะคะ แล้ววงเล็บเปิดค่ะ dollar sign b dollar sign 17แล้วก็ลูกน้ำค่ะ e 20 e 20นะคะ แล้วก็ลูกน้ำค่ะ ฟันหนู ym ค่ะ แล้วก็ฟันหนู จากนั้นวงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ and ค่ะ and ฟันหนู m ฟันหนู แล้วก็ and ค่ะ ก็ date dif ค่ะ จากนั้นก็วงเล็บเปิดอีกค่ะ dollar sign b dollar sign 17ค่ะ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ e 20ค่ะ ลูกน้ำ ก็ฟันหนู ฟันหนู พิมพ์ผิดนะคะ ฟันหนู MD ค่ะ แล้วก็ฟันหนู วงเล็บปิดค่ะ and ฟันหนู D ฟันหนูค่ะ แล้วก็กด enter นะคะ วันที่ทำงานคงเหลือก็จะออกมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมาเลยนะคะ ค่าทั้งหมดก็จะออกมาแล้วนะคะ นี่ก็คือวันทำงานคงเหลือทั้งหมดของทุกคนนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการสรุปข้อมูลการลาของพนักงานนะคะ ขั้นตอนแรกไปที่แทรกนะคะ แล้วก็ Pivot Table ค่ะ ก็จะขึ้น ลากกรอบตารางไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะคะ เราก็จะลากวันที่นะคะ มาไว้ที่ตัวกรอง แล้วก็ชื่อพนักงานนะคะ เอาไว้ที่แถวค่ะ แล้วก็ประเภทการลาค่ะ เอาไว้ที่คอลัมน์นะคะ แล้วก็จำนวนวันที่ลาค่ะ จำนวนวันที่ลาไว้ที่ค่านะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลการขาดลามาสายของพนักงานทั้งหมดของทุกคนเลยนะคะ ค่ะ เพื่อให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ตารางนะคะ ค่ะ ใส่ตารางเพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ใส่ตารางนะคะ แล้วก็ กดลากตารางเลยค่ะ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการค้นหาและอ้างอิงโดยการใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP นะคะ การค้นหาและการอ้างอิง เพื่อทราบว่าพนักงานแต่ละคนทำงานอยู่สาขาอะไร เริ่มงานวันที่เท่าไหร่ ทำงานตำแหน่งอะไร และทำงานอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็จะมี รหัสสาขานะคะ แล้วก็ จังหวัดตามรหัสสาขาค่ะ เราก็จะใส่สูตรกันเลยนะคะ เราก็จะมาใส่สูตรกันเลยค่ะ พิมพ์เท่ากับนะคะ VLOOKUP ค่ะ แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ B 49 ลูกน้ำค่ะ dollar sign แล้วก็ H ค่ะ แล้วก็ dollar sign ค่ะ 51 ค่ะ แล้วก็ dollar sign I dollar sign 56 ค่ะ แล้วก็ลูกน้ำ 2 ค่ะ แล้วก็ลูกน้ำ FALSE ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ก็กด enter ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ทราบแล้วนะคะว่าพนักงานคนนี้ทำงานอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เราก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ทราบว่าพนักงานทุกคนแต่ละคนทำงานอยู่จังหวัดอะไร ทำงานอยู่สาขาไหน สาขาที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ